สวัสดีครับพี่น้อง ผมจะมาเล่นเกมใหม่ครับนะครับ part ที่สองครับ เราก็จะมา บุกหมู่บ้าน NPC นะครับ แล้วก็ ตรงนั้นนะครับผมไอ้ตรงนั้นเลย เฮ้ย สวยอยู่นะ อันนี้มันดีอย่างเดียว ตอนช่วงแรกไม่ต้องการหรอก เออ ไม่ค่อยต้องการหรอก ดูของจาก NPC นะครับผมว่ามันจะมีอะไรดีมั่ง นอนก่อนดิ ปึ๊บ เกือบ เกือบตกไปแล้ว เกือบแล้วนะ คือตก ตกไปคือตายห่าเลย เราเจอโกเลมด้วย ใครไม่จะเข้าได้วะ เรามาดูดิว่าบ้านนี้จะมีอะไรบ้าง ปุ๊บ มีหนูน้อยอยู่ ปุ๊บ คือไม่มีอะไรดีเลย ขอเถอะ อุ้ย เจ๊กล้องว่ะ เอาจริงนะผมไม่ได้เข้าบ้าน ผมไม่ได้เข้าหมู่บ้าน NPC เลยนะ โอเค ตรงนี้ดูดิ ก็เหมือนเดิมครับ โอเค ที่ตรงนี้ดีอยู่นะ บ้านหลังนี้ผมจำได้เลยว่ามันดีอยู่ นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ ไป เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บ อืม มันต้องมีของดีแหละ ขอให้มีของดีเถอะ อ่า แล้วว่าเรากลับถิ่นของเราดีกว่า ก็คาพิแอค โอเค แล้วก็ คราฟ crafting table ต่อ เผื่อได้เอาไปใช้ไง เถอะ อยาก อยากได้เหล็กแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เจอเพชรก่อน เจอเหล็ก อะไรวะ ได้เพชรว่ะ แต่ไม่มีเหล็กไง เสียดาย โอ้ โห แบบนี้ต้องครับ เฮ้ย แล้วมันจะค้างมันสองอันทำไม เฮ้ย นอนได้ไหม โอเค นอนได้ โอ้โห ตกใจมันเลยคิดว่านอนไม่ได้ เจ้ามันกระจอกเกินไป โอเค โอ้ สวัสดีเพื่อน หนึ่ง สอง สาม ไม่ drop อะไรเลย ผมก็เปิดพิกัดมาแล้ว โอเค เอาเลเวลกันหน่อย เฮ้ยไก่เยอะนะ ไก่มึงเยอะนะ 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 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ วาย สี่สิบมั้ง อ่ะ น่าจะเจอเหล็ก วาย สี่สิบ นี่ไง น่าจะเจอ ลิ้นพันหมดแล้วกู โอเค ไม่เจอครับผม ตอนนี้เจอถ่าน เอามาทำไม ต้องการเหล็ก จะได้เอามาขุด diamond กัน จะได้รู้ว่า diamond กี่ มันกี่เม็ด เออเนี่ยเจอเหล็กแล้ว อืม ไม่มีละ โอเค ไปเผาเหล็กกันดีกว่าครับท่านผู้ชม
Two hours later.
นี่ไง ไดมอนด์สุดที่รักของเรา สอง สาม สี่ สี่อันเนี่ย สี่อันเหรอ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้สักเม็ดน่ะ เออ ได้มาแล้วไดมอนด์ของเรา เออ คือลืมทำ thumbnail หาย ไม่เป็นไร คุยกันต่อครับผม
Five minutes later.
เฮ้ย เจอถ้ำว่ะทุกคน เฮ้ย โอ้โห แบบแบบนี้อ่ะ มัน มันช่างดีสักเกิน เก็บเพชรก่อนดีกว่า ผมกลัว monster ตุยหลังอ่ะ โดยเฉพาะพี่เขียวนะ ผมโคตรกลัวเลย ปึ๊บ โอเค ของไว้ตรงนี้ดีกว่า อืม ต้องการแปด ได้มาสาม อะไรวะ อีกอันนึง ขออีกอันนึง แป๊บนึง โอเค อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็เก็บของสุดที่รักของเราไว้ตรงนี้ ผมไม่ค่อยมั่นใจครับ เราต้องวางท็อตไปก่อน เผื่อว่ามันมี monster ตุยหลังจริง ปึ๊บ อ้าว ชั้นเดียวเหรอ ได้มาแล้ว อืม ได้มาสามก้อน สามก้อน เก็บไว้เลยครับผม โอเค ถึงเวลาปิดคลิป ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เราก็ได้เจอเพชรประมาณ เจ็ดเม็ดนะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้าผมก็ไม่รู้ทำอะไรดีนะครับ บายครับผม